นั่นแหละยึดซ้ายหัวไหล่ไปงี้ปุ่มปุ่ม ซ้ายขวาซ้าย1 2 3 4จะเตะได้อะไรก็ได้เลยนะเหวี่ยงเอาเลยนะ
เอายัง
เออ เดี๋ยว ปั๊มแข้งนิดนึงบิดหาทางนู้นพุ่งเลย นั่นเลย
เตะแล้วมองหน้าพี่อาร์ม
มองหน้าพี่อาร์มบิดไปหาพี่อาร์ม
โอ้ย
ยอด
อ๋ออาร์มเหรอ เฮ้ยอาร์มมันต้องกอดอย่างนี้เว้ย อะ ไงต่อ
นั่นแหละ ขวามั่งซ้ายมั่งเอาให้หมุนเท่ากัน
โอ้ แต่ข้างนี้ไม่ค่อยถนัด
เดินได้
ลุงเหรอ
พี่บิดเข้ามา
ลุง
พี่เตะเข้าไปข้างหลังนะพี่หันมาหาผมเตะบิดหาผมหน้าหาผม นั่นแหละเอาทั้งแข้งทั้ง
ต้องบิดสะโพกไปทางนู้นนะพี่
สะโพก
ไปทั้งตัว
หน้าพี่หันมาหาผมเลยแต่งเตะบอลอ่ะอย่างนั้นนะครับ นั่นแหละวางแข้งด้วย เนี่ยเราต้องช้าๆดูอย่างเงี้ยเนี่ย ปั้มเนี่ยตูดจะบิด เนี่ยปั้มนี้ลองช้าๆปึ๊บนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยวางค้างอย่างนี้ได้ไหม
มันไม่ไปมันบิดแค่ครึ่งเดียว
ใช่ต้องฝึกไงเพราะเราไม่เคย
พี่เตะผิด ฮะ
ลังเยอะเลย
ดูว่าเตะโชว์เดียวเดียว เป็นไงอ่ะ
ธรรมดาเลยนะ